ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคย Ryuiichi อ๋อวันนี้ map Fisch ก็อัปเดตไปที่เรียบร้อยนะฮะไม่ใช่วันนี้สิ ก็ถ้าผมน่าจะลงคลิปอีกทีน่าจะวันจันทร์เลยนะ map มันอัปเดตวันเสาร์นะ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะมาตะลุยอัปเดตกันเพราะว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าอัปเดตนี้มีอะไรมั่งหรือว่า มีเบ็ดใหม่อะไรมีปลาอะไร <laughs> เอาง่ายๆก็เป็นจุดฟาร์มตังใหม่นั่นแหละก็รวยฮะตรงนี้เดี๋ยว เราไปดูว่ามันจะขายได้กี่บาทกันปลาที่ผมตกมาจากเกาะใหม่นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เกาะนะฮะมันเป็นประมาณว่าเป็นถ้ำใหม่นั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ฮะ The Deep แบบ Deep เลยอะ ก็นี่ฮะปลาพวกนี้เลยซึ่ง ผมขาดแค่2ตัวนะฮะเป็นปลาอีเวนต์แล้วก็ mythic นี่ผมตกมาประมาณนี้เลยก็เยอะมากๆเลยฮะ เป็นเหยื่อหนอน500อันผมหมดอ่ะผมตกตรงนั้นอ่ะเห็นไหม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะขายได้กี่บาท โอเคซึ่งตรงนั้นนะฮะเรามันมีโอกาสตกได้ Ancient Relic เยอะมากๆเลย ถ้าใครไปตกตรงนั้นก็น่าจะรู้ว่า Ancient Relic ออกโคตรง่ายเลยนะฮะ โอเคนี่ปลาทั้งหมดที่ผมตกมา ซึ่งหลักๆแล้วปลาในก่อนนี้ก็ตัวใหญ่ แล้วก็เท่มากๆนี่ได้ Sparking Snake Sea Snake มาฮะเท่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 มาก มีไออะไรนะ Mutant Shark อะ เท่เท่อยู่เท่อยู่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น Black Dragon มี2สีผมว่าสีฟ้าเท่กว่า มีปูนี่ Mutant Shark จริงๆมันจะเป็นสีเขียวนะแต่ว่ามันติด Atlantean มันก็เลยเป็นตัวอย่างนี้อันนี้ก็เป็นหอยยุคดึกดำบรรพ์ก็แต่ตัวก็เท่เท่มากๆเลยฮะ แล้วก็แพงด้วยมันก็ไม่ได้แพงแบบเวอร์วังขนาดนั้นมันก็แบบ มันก็แพงแหละแต่มันก็แบบไม่ได้คนโอ้ขนาดนั้นอันนี้เป็น Chimera เนาะ เท่ฮะเท่ทุกตัวเลยเดี๋ยวเราจะมาขายกัน เริ่มจากขายตัวที่ไม่ใช่พวก mythic กัน ปั๊บ นี่ฮะได้มา 35,000โอ้คุ้มมากๆเลย ต่อไปเป็นตัวพวกที่เป็น legend เนาะ นี่เป็นพวก legend แบบพวกนี้เดี๋ยวผมจะขายพวก legend กัน โอเคผมขออนุญาตเปิดขายพวก legend ก่อนนะ นี่ฮะปึ๊บตรงนี้มันจะขายปลา legend ให้โอเค ปึ๊บ โอ้ my gosh เราได้กลับมา 40,000 เยอะมากๆเลย ต่อไปเป็นปลาพวก mythic ฮะก็เยอะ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 มาก นี่อันนี้เป็นมอสซิก โอเคเดี๋ยวเราจะขายปลา mythic กัน ผมคิดว่าผมน่าจะขายทีละตัวนะเพราะว่า เพื่อความเร้าใจเริ่มจาก Sea Snake ก่อน ปึ๊บ3,300นี่ฮะปึ๊บ 7,000 โอเคเดี๋ยวเราจะขายทีละตัวแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะหมดตัวเลยแล้วกัน หมดแล้วฮะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะใหม่มันหายังไง หรือว่าไปยังไงนะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ เกาะใหม่นะฮะ ที่หาตอนเนี้ยมันก็ยังมีวิธีเดียวอยู่ ฮะผมเก็บไว้นี่เป็น mutant shark แบบนี้เลย ซึ่งวิธีการหาเกาะใหม่ฮะ เราต้องรอด้านบนเดี๋ยวมันจะขึ้นบอกด้านบนเหมือนเนี้ย ด้านบนเนี่ย ที่มันจะเกิดพอคารี่ ก็มันจะเกิดน้ำวนนะ ถ้ามีน้ำวนนะ แล้วเราก็ต้องหาน้ำวน แล้วเราก็ต้องกบ <laughs> ตกปลาใน เวนติโก้ให้ครบ 100% นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนนี้ก็รอให้ฝนตกก่อน โอเคฮะ ก่อนไปดูเกาะใหม่เนี่ย เรามาดูเบ็ดใหม่อีกคันหนึ่งก่อน เบ็ดนี้หาได้ง่ายๆฮะ แค่เสีย 50,000 แล้วก็ขึ้นมาด้านบน ตรง ซ่อมแผนที่นะ มันจะมีนี่ จะขายอยู่ตรงนี้เลย เป็นเบ็ด ปะการังฮะ ผมอ่านไม่ออก 50,000 บาท นะฮะ นี่ถือว่าสีสวยงามเลย นี่ฮะ บวก low speed 15 luck 50 control 0 resilience ให้มา 15 รับน้ำหนักได้ 2,000 ดีเลยนะ ถือว่าเป็นเบ็ดที่ดีเลย นะสำหรับคนที่มีเงิน 50,000 แต่ไม่รู้จะทำอะไร ผมว่าไม่แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีนะ ถ้าอยากซื้อก็ซื้อ ถ้าใครไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไร ก็เก็บตังค์ไว้ เดี๋ยวเราไปดูเกาะใหม่กัน ตอนนี้ก็ตอนคืนละ เดี๋ยวผมขอย้ายไปซื้อโทเทมฝนเรียกฝน แล้วก็รอน้ำวนมา จริงๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำวนมันชอบอะไรนะ แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวแล้วมันจะชอบมาตอนกลางคืนแล้วฝนตกเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เอาละ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อโทเทมกันนะ ซึ่งโทเทมนะฮะ มันจะอยู่เกาะเทอร์พิน เดี๋ยวผมจะพามา ในตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเกาะนะ แล้วก็นี่ตรงนี้เลยฮะ เราก็เดินแทรกๆตามรูเล็กที่มา ตรงนี้ฮะ เดินไปเรื่อย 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 เราต้องมีถังออกซิเจนก่อนนะ ไม่งั้นก็คือมองไม่เห็น นะ ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้เลย เห็นไหม ตรงที่มันมีถังเนี่ย นี่ตรงนี้เลย อยู่ในน้ำนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อุปกรณ์ของผมทั้งหมดก่อน นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปดำหากันเลย นี่ฮะ มันจะเป็นถ้ำเรืองแสงอยู่แบบนี้ แล้วเราก็มุดเข้าไปด้านใน แล้วก็ขึ้นด้านบน นะ ประมาณนี้เลย นี่ ปึ๊บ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 นี่ตรงนี้เลย มันจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครหาไม่เจอ ก็ อยู่ตรงนี้แหละฮะ นี่ ซื้อตรงนี้เลย 2,000 บาท โทเทมฝน เดี๋ยวผมก็จะซื้อโทเทมก่อนนะ ซื้อไปสัก2อันเลย นี่ฮะ แล้วก็ใช้ไป ฟึบ นี่ฮะซื้อไปอีกเรียบร้อยละตอนนี้เราก็เรียกฝนมาเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวเราขออนุญาตรอน้ำวนเกิดเดี๋ยวก็หาน้ำวนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหน้าน้ำวนนะฮะ ถ้าใครมีเรดาร์นะฮะผมแนะนำให้เปิดไว้นะฮะเพราะว่ามันจะขึ้นคำว่า isolate เห็นไหม นี่ isolate ซึ่งมันก็จะเป็นน้ำวนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเงื่อนไขในการเข้าไปในนั้นนะฮะเข้าไปใน The Deep ซึ่งวิธีการเข้าไปในนั้นนะฮะก็คือเราต้องเก็บ Best d ลี่หรือเปล่าผมอ่านออกหรือเปล่านี่ตรงนี้ให้ครบ 100% นะส่วนสีชมพูเนี่ยหาจากตรงนี้เลยนี่ isolate ระดับ mythic เนี่ย ตกด้านบนนะไม่ต้องลงไปในน้ำตกตรงนี้เลย ส่วนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาส่วนตัวอื่นก็ ตกตามปกติเลยเป็ดอะไรก็ตกตามปกติเลย ส่วนกุ้งเนี่ย Night Shrimp เนี่ยเราต้องใช้ที่ดักปูนะ เดี๋ยวให้ดูรูปร่าง Night Shrimp นี่ฮะ Night Shrimp นี่ ก็ต้องใช้กรงดักปูเนาะ โอเค ก็ตรงนี้แหละฮะเมื่อเราเข้ามาตรงนี้ ก็ มันจะมีประตูสีแดงเห็นไหมตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลงไปนะฮะเดี๋ยวเราโดดลงไปตามปกติเลยก็ได้อาจจะมึนๆหน่อยเพราะมันเป็นปกติของที่นี่อยู่แล้ว <coughs> ถ้าใครมองเห็นก็ขออภัยด้วยนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผมขอจะเปิดเรดาร์นะ จะได้มองเห็นนี่ฮะตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้ฮะเราต้องตกหากุญแจเพื่อเอาไปเปิดด้านบนนะฮะ โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะลองตกให้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ตกตรงนี้เลยฮะมันก็จะมีปลาได้ปลาทุกชนิดที่เห็นนะยกเว้น Isonate แล้วก็ shrimp นะฮะใน shrimp เนี่ยเราต้องใช้อันนั้น ไอ้กรงดักปู เดี๋ยวตกอีกครั้งหนึ่งเผื่อได้ไอ้เป็ดนะฮะ เอ้า ได้กุญแจเฉย <laughs> เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าผมเปิดแล้วมันจะไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> นี่กุญแจรูปร่างเป็นแบบนี้เลยฮะ The Deep Key นี่ฮะเป็นแบบนี้เลย ก็เท่เลยฮะ ไม่ใช่ว่าผมเปิดแล้วมันจะไม่ได้หรอ เอ๊ะแปลกๆละ เดี๋ยวนึงนะ ขออนุญาต ปิด โอเคฮะก็คือเราจะเข้าไม่ได้ฮะ ก็คือถ้าเกิดเรากดออกจากเซิร์ฟประตูก็จะปิดเราก็จะเข้าไม่ได้แล้วก็คือถ้าเราเปลี่ยนเซิร์ฟเราก็ต้องหาน้ำวนตกหากุญแจใหม่ อ้าวอย่างนี้ยากเลยดวงยิ่งไม่มีอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะเอากุญแจให้ ไอ้หมอที่มันนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย เราต้องเอากุญแจให้มันเนาะ ถ้าเราให้มันแล้วปุ๊บ ประตูก็จะเปิดนะฮะ แต่เราต้องทำเงื่อนไขที่ผมบอกไปก่อนนะก็คือเราต้องเก็บ Bestiary ให้ครบ ของเกาะเวริโก้นะ เห็นไหมมันบอกอยู่แล้วก็เอากุญแจให้เขาไป เราก็จะ <coughs> เปิดประตูได้ โอเคเดี๋ยวผมเอากุญแจให้แล้วกัน นะฮะซึ่งประตูก็เปิดละ ไรนี้แหละมีความยากลำบากสุดหาละหด ขด อยู่ในกระดอง เกี่ยวแล้ววะก็ นะฮะตรงนี้ฮะมันจะมี obby ให้เล่นฮะซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบ obby มากๆเลยซึ่งถ้าเราตกก็คือตายหาน้ำวนเริ่มใหม่ ผมแนะนำว่าให้ ใช้ glider ไว้นะเราถือ glider ไว้มันเพิ่มความขลังให้นะเดี๋ยวผมขอเอา obby แล้วกัน เราต้องรีบไปด้วยนะเพราะว่าหินพวกนี้มันจะถล่มลงมา ซึ่งแบบนี้ก็ ลำบากเหมือนกัน ผมจำได้ว่ากว่าผมจะผ่านตรงเนี้ยผมหาน้ำมนต์ตั้ง 4-5 รอบนะเพราะอะไรตกตาย <laughs> ไม่ตายตัวพวกนี้หรอกผมตายตัวไอ ใกล้ถึงจุด อะไรของกูเนี่ยก็นั่นแหละฮะใกล้ถึงจุด ฝั่งนู้น เดี๋ยวผมเตรียม glider ไว้เพราะว่ามันน่าจะได้ใช้ glider นะ โอเค นี่ฮะกระโดดปึ๊บตรงนี้มันจะทางยาวหน่อย นี่แหละตรงนี้แหละผมตายบ่อยมากฟึบกระโดดใช้ glider นี่รอดแล้วฮะหินก็จะถล่มลงมา ในถ้ำด้านหน้านี่ก็จะเป็นเกาะใหม่นะฮะ ซึ่งมันชื่อว่า The Deep นะฮะก็เป็นเกาะที่ค่อนข้าง เท่เลยสำหรับผมนะนี่ The Deep ซึ่งเกาะนี้ก็จะมีที่ขายของนะแต่ไม่มีที่ save ตอนนี้ก็มีเบ็ดใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปที่ ที่ขายของแล้วก็จุด save กัน ตรงนี้ก็เป็นปกติเลยนะเราก็ตกไปตามปกติเลยตรงนี้ปลา mythic ออกง่ายมากออกพอๆกับปลาทองเลย ออกง่ายกว่าด้วยซ้ำหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นละ ก็เดี๋ยวผมขอไปที่ขายของก่อนนะฮะ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาที่ Merchant อีกแล้ว Merchant แต่คราวนี้เข้ามาเป็นผีนะเดี๋ยวให้ดู นี่ Merchant เข้ามาเป็นผี นี่ฮะ ขายปลาในตัวนิดนึงก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะตกปลาอยู่ตรงนี้สัก1 ชั่วโมงเรามาดูกันว่าเราจะได้ผลประกอบการกี่บาทนะ ผมนี่ตรงที่ผมตก ตอนแล้วก็ตอนคืนถ้าเกิดในถ้ำมันมืดมากๆจนทำให้ตาระเบิดมันมีอีเวนต์เกิดนะผมแนะนำให้ลองเดินหาทั่วเกาะดู แล้วเผื่อจะเจอแต่ผมจะตกตรงนี้1 ชั่วโมงมาดูว่าผมจะได้ผลประกอบการเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าก็จะลองตกดู ตรงนี้คือปลา mythic ออกง่ายมากๆเลย แล้วก็ enchant relic ด้วย น่าจะต้องไม่ต้องเอามาให้ดูหรอกมั้ง งั้นก็ ตัดเป็นรูปตกใจที่ผมได้เลยแล้วกันว่าผมจะ ได้อะไร นะฮะ หุย หุยไม่ หุย ผมได้ Abyssal Enchant Relic ด้วยโคตรดี นี่เอาไว้ทำเบ็ดใหม่ฮะ เห็นเขาบอกเสียเป็นล้าน ผมนั่งตกนิดเดียวเอง นะ ถือว่าดีอยู่ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ ตกปลา ได้เยอะพอสมควรละ ประมาณ 40 นาที ประมาณนี้ เราก็ตกได้ประมาณนี้เลย ก็ไม่เยอะมากนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายกัน นี่ อันนี้เป็น Enchant Relic ที่ มีคนเอามาให้นะ คนนี้ขอบคุณมากๆเลย สำหรับพี่ ฮิริโกะนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขายปลากัน ซึ่งปลาผมก็ได้มาเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะมาขายกัน เราจะได้ ปลาอะไรนะ โอเค ขายปุ๊บ ตัวธรรมดาก่อน ได้มา 24,000 เลยนะฮะ ตัวธรรมดานะ พวกนี้จะเป็นพวก mythic แล้วก็ legend ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะขายกัน ซึ่งผมจะใช้สูตรลัดนะ ก็คือจะ กดเข้าการตั้งค่าแล้วก็ปรับให้มันขายนะ นี่บอกเลย <coughs> เป็นทั้ง mythic เป็นทั้ง legend ฮะ ก่อนนี้ก็ฟาร์มโคตรดี โอเค เดี๋ยวผมจะขายปลา legend ก่อน จะได้กี่บาทปลา legend ปุ๊บ นี่ฮะ 51,000 เยอะเยอะเยอะมาก เยอะมาก โอเค ต่อไปเป็นปลาพวกระดับ mythic อันนี้คือ mythic ทั้งหมดเลยนะ นี่เปิด mythic ปุ๊บ เดี๋ยวขายทั้งหมดกัน ปึ๊บ 111,100 นะฮะ โอ้โห เลขสวยจัด นี่ฮะ ก็โอ้เยอะมากเลย ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเงินที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่ พอตั้งตัวได้ละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเบ็ดใหม่หายังไงนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังซื้อไม่ได้หรอก แต่รู้ว่าต้องใช้แล้วมั้ง ขั้นตอนแรกฮะ เราต้องมี Enchant Relic แบบ Abyssal แล้วก็ Hexed เนาะ Hexed นี่ มีคนให้มา Abyssal นี่ตกได้นะ นี่ฮะ ตรงนั้น ตรงนี้เห็นไหม ตรงหม้อสีฟ้าฮะ เป็น Abyssal แล้วก็บนน้ำตกนี้จะเป็น Hexed อันนี้ผมขี้เกียจขึ้นไปฮะ เดี๋ยวนี่บนนี้เลย แล้วก็ขึ้นไปบนนี้ เราก็จะไปโผล่นะในห้อง ทีนี้ประตูตรงนี้ก็จะเปิดเห็นไหมประตูอะคุณเห็นประตูปะที่มันเป็นรูอะ ทีนี้พอเปิดเราก็ต้องเข้าไปเล่นเขาวงกตในอีกทีหนึ่งฮะ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะยากอยู่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ ซึ่งผมก็น่าจะ รอได้เบ็ดใหม่แล้วก็เอามารีวิวเบ็ดให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรละ จะบอกทุกคนว่าคลิปนี้ ผมทำแค่แป๊บเดียวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว